ของดีเมืองเพชร ตำนานขนมหวานเขาย้อย ต้องยกให้กาละแมแม่สุนันท์ที่อร่อยสดใหม่ สมชื่อสมคำเรื่องลือมาก กาละแมเนี่ยเนื้อเหนียวเนียนนุ่มละมุนลิ้น มีหน้าให้เลือกมากมายเลย หรือจะขนมทานเล่นอื่นๆก็เพียบ วันนี้เนี่ยเรามีโอกาสได้ไปเดินเล่นที่งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์แล้วไปเจอร้านกะละแมเจ้าดัง ที่คนต่อแถวซื้อกันเยอะมาก ร้านนี้คือตีเนื้อกะละแมกันเองสดๆ แบบที่ลูกค้ามาทานยังร้อนๆอุ่นๆกันอยู่เลย และที่สำคัญคือเนื้อกะละแมเขาเหนียวนุ่มมาก มีให้เลือกหลายรสชาติเลย ไม่ว่าจะเป็นกะละแมทุเรียน กะละแมใบเตย กะละแมกะทิสด และนี้ทีเด็ดกะละแมมันม่วง มันดีมาก แต่ละหน้าเนี่ยก็มีทั้งหน้าถั่วหน้างาขาว ทำกันสดๆให้เห็นกันไปเลยจ้ะ ยังไม่พอที่ร้านเนี่ยยังมีพวกพุทรากวน พุทราเชื่อม หรือจะขนมหม้อแกงของที่ร้านนี่ก็อร่อยมาก พวกขนมซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปก็ได้นะ สามห่อร้อย โดนใจมากเลยล่ะ ยังไงก็ไปลองกันได้ แนะนำเลย ซึ่งที่ร้านกะละแมแม่สุนันท์ขายอยู่งานนมัสการพระสมุทรเจดีย์จนถึง ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า หรือติดตามที่เพจกะละแมแม่สุนันท์กันได้เลยจ้า ของดีๆแบบนี้ต้องไปลอง